สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าผ้าขาวคั่วน้อยๆอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ข้าวคั่ว ใหม่ๆหอมๆจ้ะ มักทำเองจ้ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดหยังบัดตี นี่ค่ะ ฝรั่งอยากกิน น้ำตกคอหมูย่างพี่น้องจ๋า แต่ติ๋มจะซอยแต่ติ๋มจะไปล้วนอีกเด้อจ้ะเด้อบริ อันนี้นะบริซอยแล้วก็เฮ็ดเลยนะจ๊ะเพราะว่า เพิ่นเน้นห่อนตลอดจ้ะพี่น้องจ๋าอยากโชว์พี่น้องอยากโชว์อย่างบัดตี <laughs> บักทั่วพี่น้องจ๋าบักทั่ว อันนี้แบ่งไปให้เพิ่นเลยเด้อจ้ะแบ่งให้ข้างๆบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บักทั่วบักเขือที่เอื้อยเก็บให้หรือว่าพี่สาวเก็บให้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวก่อนเด้อติ๋มจะโชว์ยังมีอีกอยู่เด้อจ้ะเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะแบ่งไปให้อีกอยู่หลังเหลืออีกหลังหนึ่งพี่น้อง อันนี้ติ๋มบักเขือติ๋มบ่แบ่งหรอกติ๋มจะแบ่งแต่บักทั่วนี่เนาะจ้ะเนาะได้บุญนะได้บุญพร้อมพี่น้องเอื้อยเพิ่นให้มากบ่ได้ซื้อจ้าบาทเด้อพี่น้อง ที่ติ๋มมาซื้อนี่ก็คือ อันนี้5 บาทพี่น้อง น้องกุญจ๋า ผักกระเดาพี่ติ๋มน้องกลม ผักกระเดาพี่ติ๋ม5 บาทน้องกลมจ๋าอยากอ้างน้องกลมกับน้องกุลหรือว่าพวก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ยุโรปเนาะจ้ะเนาะมักกินของขมจ้ะพี่น้องจ๋า5 บาทพี่น้องจ๋า ก็เลยอยากอ้างสนอกว่าก็ได้ อันเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะจ้ะ แต่ติ๋มกะจะ ตำข้าวเบื่อนี่ก่อนพี่น้องหรือว่าข้าวคั่ว ใส่ลาบเพราะว่ามันเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ติ๋มกระปลูกเอง อยากจะนำเสนอติ๋มก็อยู่แบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเมียฝรั่งก็สร้างถอดเนาะจ้ะเนาะ เฮาอยู่จังไหนให้มันมีความสุขนะจ๊ะพี่น้อง ชีวิตของเรานะจ๊ะ พี่น้องอันนี้ก็โขกแล้วจะเอาละเอียดกว่านี้ก็ได้นะจ๊ะ แต่คนอันอยากกินก็หิวแล้วพี่น้องพ่อตำนี่พ่อได้ยำแน่หอมๆนะพี่น้อง ข้าวคั่วเนี่ยจักน้อยหอมๆพี่น้องเลย ซึ่งแล้วพี่น้องจ๋า อึ๊บ ใหญ่พี่น้อง ปิดฝาก่อนเด้อ ใส่ลงไป อันนี้ติ๋มหั่นไว้เลยสักพักหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งถ้ากินผู้เดียวบ่เบิดได้นี่พี่น้อง อันไปนั่งไปอัน ไปกินร้านอาหารก็สร้างเขาจ้ะ อัน ก็จะสร้างแบบนี้พี่น้องจ้ะ อันจานหนึ่ง80 บาทพี่น้องจ้ะได้หน่อยเดียวหนึ่งบ่อิ่มเพิ่นว่า อันกะสิเฮ็ดหลายมื้อเลยจ้ะพี่น้องข้าจะไปข้างนอกพี่น้องเอ้ย อันนี้ติ๋มจะไปรวนอีกเลยจ้ะพี่น้อง ต้มน้ำมันได้กาน้ำร้อนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มันว่าจะเอาอันนี้เลยจ้ะ มื่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นข้อหมูย่างจ้ะพี่น้องจ้ะ มันสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ย่างแฮมๆ เฮ็ดน้ำจิ้มอันสามรสจะแซ่บพี่น้องจ้ะ ส่วนนี้มันจะแพงเนาะพี่น้องเนาะ กิโลหนึ่ง300 กว่าบาทเป็นเด้อจ้ะนี่ โอเค จ้ะพี่น้อง ติ๋มก็เอากระทะอันเก่าเนี่ยแหละจ้ะพี่น้อง จะเอาไปรวนเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย ไปรวนอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันก็บ่ได้ 100% เนาะ เฮานาบจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่คือที่ว่าเฮาย่างสุกจังซี่นะจ้ะ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวติ๋มเอาไปรวนก่อนเด้อจ้ะเด้อ พี่น้อง ลวดตัดตอนนี้จักหน่อย ติ๋มใส่อันผงลาบ ยี่ห้อใดก็ได้เด้อจ้ะ น้ำตกหมูจังซี่นะจ้ะพี่น้องจ้ะ ผงลาบไปนำ ใส่กับดักพี่น้อง ใส่เกลือไปแล้วเด้อ ติ๋มกะจะใส่ คุณแม่จะเทียน เอ้ย สุมสามเนาะจ้ะเนาะ นี่กะขั่วหอมๆ นะพี่น้อง อันว่าจะไปซื้ออันหอมแดงไทยเฮาพี่น้อง ลืม ก็ใส่หอมหัวใหญ่แทนพี่น้องจ้ะ ก็จะมีใบมะกรูด ต้นหอมผักชี ใบสะระแหน่พี่น้องจ้ะ ใส่น้ำปลาไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก่อนเฮาชิมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สุมสาม บักนาว บีบลงไปพี่น้อง เราบ่มักส้มพ่อใหญ่จ้ะ แต่ก็ใส่ให้มันมีรสชาติเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันหอม พริกกะขั่วเองพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไป สอง สาม สี่ ห้า ว้าย เผ็ดบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เผ็ดเอาออกบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ใส่ไปหาช้อนหน่อย จัดให้พี่น้อง ฝรั่งอยากกินน้ำตกหมู แต่ก่อนนะบ่กินดอกพี่น้อง แต่ก่อนบ่กินเลยนะจ๊ะ เอาซื่อๆ จังซี่ล่ะ อันนี้กินไปรวนมาได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวก็ตัดตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันสิยาวไปจ้ะ เบิ่งบักหลายหนึ่งพี่น้อง จิ้มกัน เฮ็ดให้เบิ่งจังซี่ล่ะเนาะลูกทุ่งลูกทุ่งพี่น้องจ้ะบ่ต้องมีที่รีตองอีหยังมากมายหรอกจ้ะ จิ้มนะ รสชาติได้แล้วพี่น้อง จิ้มกับใส่ใบมะกรูดลงไปก่อน คนเข้ากันนะพี่น้องเนาะ เติมมะนาวอีกจักหน่อยก่อน พอลงโป้งเป้งหมดเลย เพราะว่ามันหลายเนาะจ้ะเนาะปกติกินกับบริใส่หลายปานนี้หรอกจ้ะอันนี้อันหมูมันหลายพี่น้อง เอาจากใส่ให้มันมีรสชาติหอมมะนาวพี่น้องเลย เฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่มันก็หลายขั้นตอนในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มืออาชีพจ้ะ ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยด้วยบัดนี้พี่น้องจ้ะ มันต้องใส่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อย่างที่ท่านใจในจักหน่อย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วสิกินเบิดอยู่บ่พี่น้องเบิ่ง มาถาดุนกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันสิบ่งามยังเหลืออยู่เด้อจ้ะ จิมก็จะเอาอันนี้โรยเข้าไป เดี๋ยวมันตกพี่น้องเอ้ย นี่ลูกทุ่งลูกทุ่งพี่น้อง พี่น้องจ้ะ อันนี้เรากินอยู่จ้ะ ใบสะระแหน่เนาะจ้ะเนาะเรากินอยู่เพราะว่าแล้วว่ามันเป็นมิ่นนะจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วจิมก็จะ อันเราบ่กินผักอันนั้นหรอกจ้ะจิมจะล้างบักแตง ล้างบักแตงให้เราจ้ะ อันนี้เราบ่กินจ้ะพี่น้องแล้วผักอย่างอื่นบ่กินกินแค่บักแตงพี่น้องจ้ะฝรั่งตัวนี้นะ <laughs> อากุดโอโซ โอเคเพิ่นบ่กินพี่น้องน้องก็ติ๋มกระล่างมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ฝรั่งอยากกินน้ำตกหมูพี่น้องเบิ่งจัดให้ถ้วยบักไงข้าวสวยจ้า มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยจะบ่อันตั้งกล้องเด้อจ้ะเด้อฝรั่งอิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> กินข้าวกับอันนั้นก็ น้ำตกหมู น้ำตกคอหมูย่างพี่น้องจ๋าเบิ่งข้าวจานเบิ่งใหญ่เบิดเกลี้ยงอันนี้จิมกินน้ำเด้อจ้ะเด้อจิมซื้อข้าวเหนียวมาแค่5 บาทพี่น้องจ๋าเพราะว่าจิมเป็นคนกินบ่เก่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า จะตั้งกล้องช่วงนั้นกะเพิ่นมาเปิดอาราบิกนะพี่น้องจ๋าก็เลยมาสรุปเนาะจ้ะเนาะว่า ถ้วยนี่มันเหลือซ้ำใดเหลือซ้ำนี่จ้ะพี่น้องจ๋า โอเคเนาะจ้ะเนาะติ๋มก็ขอฝากช่อง Tim channel สไปสไตล์นำแหน่เด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่เด้อจ้ะเด้อโอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย